ดวงรายสัปดาห์ คนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดวันพุธ ทางด้านการงาน เหมือนต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเอง มีความหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ ท้อเล็กๆ แต่สู้ไม่ถอย บุก ลุย สู้อดทนเพื่อความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ทางด้านการเงิน หาเงินเก่ง พูดจาเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้เงินพิเศษ จากความสามารถของตัวคุณ ใช้เงินเก่ง ทางด้านความรัก คนโสด โสดแบบไม่ต้องพยายามในความสัมพันธ์ ถ้ามีความรักแล้วรู้สึกเหนื่อย ขอโสดแบบนี้มีความสุขดีกว่า คนมีคู่ ทำงานมาก มีภาระ มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะ อาจทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาจากการไม่พูด คุณจะรู้สึกเหนื่อย แต่ด้วยความรักความผูกพัน ก็ต้องยอมปล่อยผ่าน ทางด้านสุขภาพ ปวดเมื่อยเนื้อตัว ออฟฟิศซินโดรม ปัญหาสุขภาพจากความเครียด